ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
และพระประเภทนี้ผม มีหลายแบบหลายพิมพ์ ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่พิมพ์พิเศษ นะ พิมพ์เป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปห้าเหลี่ยมอะไรนั่นนะฮะ ท่านสร้างไว้หลายเนื้อ อันนี้ลงรักลงทอง บางพิมพ์ถ้าลงชาติแดงไว้เลย ปั๊มข้างหลังก็มีถวายรอสี่ อันนี้ลงรักและลงลง ลงทองไว้สวยเนื้อสวยมาก พิมพ์คมชัดลึกมากครับ จัดอยู่ในกลุ่มของ ยอดขุนพล แต่ยอดขุนพลรศเก้าหนึ่งนะฮะสุดท้ายรศประมาณเจ็ดศูนย์นะ